แต่ก่อนนั้นเราอยู่แบบระดับรักยากจริงๆแบบว่าจะสมลูกให้เรียนก็ไม่ถึงป .6 นะคะเราไม่มีงานทําเราไม่มีไรายได้ณนะตอนนั้นเราอยากทํางานก็แค่นั้นค่ะจะไม่มีเงื่อนไขอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะที่นางเจตบุโรโอบินหามะค่ะ เป็นประธานศูนย์วิสาหกิจชุมชนศูนย์แปรูมะพร้าวบ้านทอนอามานค่ะเราผลิตมะพร้าวเป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นแล้วก็จะแตกออกมาเป็นอีกหลายๆผลิตภัณฑ์ค่ะเริ่มด้วยบ้านทอนอามานหมู่11นี้มีวิสากิจชุมชนแล้วก็มีกลุ่มแม่บ้านที่กําลังผลิตเกี่ยวกับมะพร้าวล้วนๆก็ทํางานประมาณ6เดือนนะคะโดยไม่มีค่าแรงเลยเพราะว่าณตอนนั้นเราไม่มีความรู้แล้วก็มีไม่มีเงินทุนด้วยตอนนั้นเลยทําให้แม่บ้านทุกคนทยอยออกไปค่ะ ก็เลยประชุมกับสมาชิกว่าจะเก็บมะพร้าวคนละสองลูกติดต่อกันเป็นเวลาสามวันณตอนนั้นก็มีสมาชิก20คนก็คือ3วันเราเก็บมะพร้าวได้120ลูกเอา120ลูกนี่มาผลิตเป็นมะพร้าวคั่วกะทิสดนุ่มหางกะทิแล้วก็น้ลน้พร้าวตั้งแต่นั้นมาก็คือได้ประมาณ3เดือนเราก็ติดตลาด ในมะพร้าวหนึ่งลูกนะคะเราจะแยกเป็นหลายๆผลิตภัณฑ์เหมือนกันอันนี้เขากําลังกระเทาะกระลายอยู่ค่ะก็คือจะที่เตรียมตัวที่จะผลิตเป็นน้ํามันมะพร้าวสกัดเย็นค่ะเครื่องของเราก็มีค่ะแต่ว่าเราอยากให้คุณคุสูงอายุอย่างอย่างพี่คนนี้ก็ให้ทํากับมืออยากจะให้ชุมชนนั้นมีงานสร้างรายได้กับ ครอบครัวเขาได้ค่ะเราเอาเนื้อจากมะพร้าวนะคะเนื้อที่เราขูดแล้วเราก็เอาไปบีบกะทิค่ะพอบีบกะทิเสร็จเราก็เอามากรองพอกรองเสร็จแล้วก็เรามาผสมกับน้ำอุ่นค่ะก็คือหนึ่งต่อนหนึ่งนะคะก็คือแล้วก็เอามาคนให้เข้ากันให้เป็นเนื้อเดียวกันค่ะ หมักไว้สองคืนแล้วก็จะแยกชั้นเป็นสามชั้นเป็นชั้นบนนะเป็นเป็นครีมค่ะแล้วก็ตรงกลางนั้นเป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นส่วนที่สามเป็นน้ำเสียก็คือเราเอาไปทำอีกอีนน้ำค่ะไปทำปุย๋ยเราทำน้ำมันมะพร้าวแล้วก็เราก็ไปทำเป็นมะพร้าวคั่วได้พอได้เนื้อของมะพร้าวมาเราก็เอาไปคั่ว้วก็ไปใส่กระทะเลยจะไม่มีการตัดดกแดกดค่ะ คัวมะพร้าวนี่เราใช้ไม้ไม้ฟืนค่ะเราจะไม่ใช้แก๊สค่ะก็คือกระทะดึงนี้เราคั่วประมาณ3มชั่วโมงด้วยกันค่ะทุกอย่างเราจะเพิ่มมูลค่าทุกอย่างะกะลามะพร้าวเราก็เอาไปทําเป็นฐานอาาัดแบบกะลามะพร้าวจะเอากะลามะพร้าวไปเผาค่ะพอเผาเสร็จแล้วก็ในปริมาณความความร้อนที่อยู่ที่800อองศาค่ะก็เผาเสร็จแล้วก็เอามาเอามาบดค่ะบดให้มันละเอียด พอบดเสร็จแล้วก็เอาไปชั่นกิโูพอชั่นพิรูให้ได้น้ําหนักกับว่ามกับว่าจะใช้แป้งเท่าไหร่ใช้น้ําเท่าไหร่ก็เอาไปผสมกันค่ะพอผสมเสร็จแล้วก็เอาไปอัดกับเครื่องใหญ่ก็คือเป็นฐานอัดร้อยเปอร์เซ็นต์ของกะลาก็กะลามะพร้าวนี่ทำกับว่าสร้างรายได้ให้กับกลุ่มได้เยอะมากเลยก็เสร็จจากตรงนี้ก็เอาไปตักแดดสามแดดก็คือสามวันด้วยกันแล้วก็พร้อมที่จะ ตอนแรกนั้นเรามีปัญหามากเลยก็คือมีปัญหาด้านสถานที่ไม่มีปัญหาเงินทุนก็ไม่มีค่ะก็ตอนนั้นก็ไปขอสินเชื่อกับไอ้แบงค์ค่ะตั้งแต่เรามีมีสินเชื่อจากไอ้แบงค์นะคะก็คือทําให้สมาชิกของเราก็มีไรายได้แล้วก็ทําให้เข้าส่งเสียให้ลูกเรียนได้ที่กะภู่มชัยที่สุดนะคะแต่ก่อนนั้นสมาชิกของกะแต่ละคนนั้นจะส่งให้ลูกเรียนจุบป .6 หุยังไม่ได้ ทำให้สมาชิกของเรานะดีใจค่ะดีใจมากๆนะตั้งแต่นั้นมาทําให้ศูนย์ของเราในะวิสาหกิจนั้นเหมือนกับว่าตบโต,ตได้อยากจะขอขอบประคุณมากๆก,กับทางธนาคารอิสลามที่ช่วยเหลือชุมชนได้เหมือนกับว่าธนาคารอิสลามไม่ได้เป็นที่ของศีลเชื่อแต่ว่าเป็นที่พึ่งของประชาชนด้วยใครที่โทแล้วเหมือนกับว่าไม่มีงานทําไม่มีไรายได้ ไปปรึกษาไอแบงค์ bank ได้ค่ะไอแบงค์ I ให้ตั้งแต่สินเชื่อแล้วก็ความคิดแล้วก็ความอ่านทุกอย่างถ้าไม่มีธนาคารอิสลามวันนั้นกลุ่มของเราก็จะไม่มีณวันนี้ค่ะ